เฮ็ดไปเว้าไปเนาะพี่น้อง อีห่าได้ อย่ามากวนส้นตีนเด้อ บอกไว้ก่อน ระวังมีดกูสับหน้าผากมึงอีหลีได้ กูอยู่ของกูแล้ว มึงอย่ามาแซะถึงกูนะ อย่าเฮ็ดเก่งหลาย อย่าทำเป็นเก่ง อย่าเหนือกฎหมายหลายสูนั่น เหนือกฎหมายหลาย จะได้ถืกมีดกูสับหน้าผาก มันสิรู้สึก ว่าสิตายบ่ฮู้เมื่อซะละสู กูเคยเห็นบ่หมาจนตรอกน่ะ มันมีทางสู้น่ะ สูอย่ามากดดันกูนะ อยู่ของไผอยู่ของมัน อยู่ที่ใครที่มัน อย่ามาแคะกัน อย่ามาเว้าให้กัน อย่ามากินปูนร่อนท้องอยู่นี่ บ่ได้ย้านหน้าแม่มึงเด้อ กูสิบอกไว้ให้เด้อ มึงรู้จักกูน้อยเกินไปแล้วนะ จะบอกไว้